ผู้เฒ่าลงเรือ ขี่เรือ
อีกด้านหนึงหมดเนี่ยยางของเนี่ย
อีกด้านหนึ่งย่างเขาเฮียบัดนี้
เนี่ยลงเรืออีกคุณแล้วบัด
อืมไงสิเขาเรียกว่ามันเบี้ย
โอ้ย
<laughs> แล้วย่านเลียหน่อยแล้วกูบ่ไปแล้วเพิ่นว่า อีอ้อก็สิบ่ไปเด้ย่านว่าเลียหน่อยบ่ไปละติ
ร้อยแปดร้อยพอนั้นเนาะ
สัตว์ลาวไปโหลดด้วยเนี่ย
บอกยังว่าบ่ไปอยู่ด้วยล่ะเบี้ยหน่อยเนาะ
โอ้บ่ไปเลี้ยว
เอาขึ้นมา
ก้าวขึ้นโจมมา เอาให้มันได้
บาดนี้เห็นสิลงสูงบาดเนี่ย นี่นั่งอยู่
นั่งหัวเรือก็ได้นะ
โอ้ยโอ้ยไปหรอก
แต่ว่าลงไปอีกก่อน
มันมีนางหัวเหี้ยมันบ่ได้ดอก
ขี่เรือหางเงากันเนาะน้ำก็ เรืออยู่ส
โอ้ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ก่อนนะเอาลงไปก่อนบ่
ให้อ้อลงมาหับข้างล่าง
ยืนเข้าอย่างอยู่หันไปพูดแล้วดิรู้
โอ้ย
อืมตาย
ยินเนาะ
ขาอีกข้าง
นะครั้งนี้ครั้งนี้
อ่า
เออ โอ้ยางมาสมีขาสั้น
เอ้ยตายไง
ออกกำลังจะเที่ยวคน
บุญได้ทานแม่บาปเอ้ยพระแม่มาก็ได้
โอ้ยแก
<laughs> กับผู้ใหญ่ยี่ดอกหยองหัวเลีย นั่งนี่นั่งวางนี่
ปาด
ความเป็นนางแป้นพุทธ
นั่งแป้นนี่
มานั่งคอยเนี่ยผู้ใดก็ได้
เอาเพิ่นให้ร้อยไปตั้งแต่ที่ได้บ่บ้านตั้งแต่ที่
บ่แล้วสิเพิ่นสิบอกเอง
เพื่อนนี่พาไป
พาไปแล้วเราก็สินั่น
ความไปแม่มา
แล้วสิว่าไปนั่นมา
ไผบ่ไปน้ำเพิ่นสิไปบังคับเรือได้
คนเลี้ยงมันก็ว่าอุบลบุญแล้ว
ไปฮอดบังใดแล้วสิบอกเอง
มา
ขามมา
เอาบ่ทันได้
ขาเบิ่งเพิ่นอยู่ย่านเพิ่นบ่ไปนะ
คือว่าสุกสิปล่อยไปเลยซั่นเด้
ปล่อย
เนี่ยนั่งแกเนี่ย
นั่งแก้ห้อง
ขึ้นห้องมาได้รถไปผู้เดียว
<laughs> ตาย
โอ้น้ำมันใสเสียไข่อยู่ น้ำมัน มัน มายามใดแต่น้ำขุ่น
อ่าออกเดินทางแล้วบาด
เออนั่งเรียก
อ่ะ อ้อพาเอาให้แล้ว เอาพาลูกพาเต่าพาพ่อพาแม่มาเที่ยวมาลอย
ครั้งแรก
เออมาลอยความโศกร้ายออกไปให้แต่ความดีเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
เอาจะมาไกลหลาย
เด้อค่ะเด้อ
ไอ้ปวดตาเนี่ย
ไหนอะ
ไปนั่งน้ำไปนั่งเออไปนั่งน้ำอีอ้อน่ะถ่ายแล้วเอาไว้เก็บไว้
เออ
ก็ซ้ำกันเนาะ
เอ
เมา
อ่
อ
บ่มือเนี่ยเมาบ่เรีย
า
ไปไกลแล้วไหนนะ
ปกกลาง
เออ
ถ่ายเอาทั้งสองเอาถ่ายให้แม่นั่นนะ
ไอ้ก็ล่างแหน่บ่มีไปจักเที่ย
ความเสียคนก็แบบ
ไปที่ไหนวะ
ไอ้บอกว่าเนี่ย
ใคร
เออบาดมานั่งนี่อ้อถ่าย
ครับเพราะว่าอันเครื่องโอนไปเราผมก็บ่มีลมงานเพราะว่า
เอ้า
เครื่องของมันเป็นงานที่ฟังลาวนะ
ถ่ายให้สองคนนะอ้อ
ไม่ผมก็ถามเป็น
อ่าพาพ่อพาแม่มาร้อยกำลังออกไป
เขายังไม่เฮ็ดอันนี้เนาะเขายังไม่เฮ็ดตัด
ผมล้มแน่ผมนะมันจากโคตร
<laughs> กำลังออกเรือกลาง แม่น้ำโขงแล้วค่ะเด้อ
หนึ่งสอง หนึ
โอ่
งส้อง
ยมาอ่อนซ่อนเนาะเนาะ
คนขับเรือนะคะ คนขับเรือ
โอ้
เผื่อใครสนใจอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะ อันนั้นฟังลาวเด้อค่ะเด้อ โชเฟอร์เรือพามากลางทะเลค่ะ เอาย้ายแอปหน่อย
กลางน้ำโขงกลางน้ำโขง
ย้ายหันหน้ามาเนี่ยย้าย
ว่าอย่าง
นี่ค่ะพาแม่มา ค่ะ
ไอ้เมื่อไอ้บ้านคอย
อ่าคลิปนี้
โอ้ยแต่ยังไม่เงี้ยกล้วยเรามา
ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
เราล่ำเนาะ แล้วไม่ได้เนาะ
ยังไม่ท้องได้ใจอีกเนี่ย
โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ
พี่แห้งหลอกหรอ
เอาล้ำ ล้ำ
ท่านความหัวความพ่อเป็นไอายได้ยินบ่
เออมีแห้งหลอกเราเว้ย
เออ
หรือพี่กอดตั้งแต่เมียหรือพี่เฟียตั้งแต่คน ระวังฟ้า สิพาหัวนวลในใน เอ้ย เอ้ย
แล้วได้บรรยากาศอ่ะ
แต่ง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 
ได้ยินลมพัดตองตองไฟโบกอีโบ ได้ยินลมพัดตองตองโบกอีเบกลูกเอกน้ำล้นตอนอากังอันเจียนฟัง พ่อปันกันกับอายใช้หลายใจเข้าสู่คอยความป่าหวานนังน้ำอ้อย
เอาล้ำไปเลย
หากเราคม
ล้ำไปเลยมิ
ลมหลายใจบ่แห้ง
เปิดที่บ้านเราก็มารับเลยเพีย
แห้ง กันให้เห็นไหมบันมาดนาหรือน้องผู้อยู่พ้อง
มีหมอลำนำเด้อค่ะเด้อ
ไปโบกไฟ คอยขั้นหอมดอกขั้นบาน
หมอลำประจำตัว
เรียนสามมาดอกพะย่อมบานส่วน นกกาเฝ้ามันมาห้องหัวใจนางโดดขาดตอน
ได้แล้วเพิ่นสิให้ปล่อยละ
พอเมื่อนั้นมือนี้ดูเย็นจอย
เริ่มเลยบอก
ให้ปล่อยละเออ
ได้แล้วบ่ครับ
ย้อนลงเลย
ย้อนลงไปแกะให้แม่ยายแกะเอาแกะ
เฮ็ดจังไดก่อน ให้เราบอกให้เราอันนี้ก่อนบอก
อืมแกะอธิษฐานไปแล้วก็ปล่อยไป
ไว้ละ
ถุงอันนั้นเดี๋ยวถุงดอกไม้เขา
อันนี้นั่นอันนี้เนาะ
เดี๋ยว
ตุงดอกไม้
เอากลับบ้าน
แกะแกะแล้วดึกลงไปก่อนเลย
เอออันบ่ดับบ่ดีหนีไปเด้ออย่ามาไก่มาไกลกูลูกเต้าเราหลาน
อ่ะ โอ้ย แกะให้แม่
เจ้ามือเขาไว้มาพอมาพบดอก
ตอน
กี่เทื่อเทื่อรถทุกอะไร
ตอนออกไปออกตรงท่ามัน ขึ้นง่ายเป็นอย่าง
แม่นค่ะได้ค่ะ
เออตั้งก็ได้
ตรงแค่ตรงผมจอดนะ
จ้ะ
ครับ
ครับครับผม
ได้ได้ได้เอารถไปหับก็ได้
แล้วจัง คนขับรถจะจังย่างไปเอารถอยู่วัดท่าคกบ่ไกลครับ
จ้ะ จ้ะ
เออเอาสักก็ได้
เอาเร็วๆเร็ว
เร็วๆ
เดี๋ยว
ๆไป
เอาเอา
ประคองขึ้นไปเด้อเดี๋ยวเอียงเราอีตลาด
ประคองเราขึ้นนะ
อันนี้ แล้วมันปล่อยแม่
เออให้ปล่อยไม่เถาปล่อยนี่จมผ่าจม
ปล่อยตัวนั้น
เอ
พ้นเราปล่อย
ก่อน
อจะมาไก่มาไกลไปไอ้ไม่สุดดีมีแห้งความเจ็บแค่ใด
โยนลงไปเลย โยนบึ้มลงไปเลย
โยนเลยโยนหมด
โยนโยนเลยว่าต้องเอาออก
โยนเลย
ห่อเลย
โยนทั้งผ่าหมดเลย
ไป
เออ
ไ
มัน
ไปเอาเอาเอาให้รอบวัน
ป เอา
เออเอาลูกวานก็ได้
วาน
เอาว่ามือว่าน้ำ
อันนี้ดิ
อันนี้ก็วานลงเลย
อ่าวานไป
ดอกไม้ตามเลย
ดอกไม้ตามไปอ้อโยนไปเลย
เอามาตามเลย
ไป
ไปไปบัดนี้
ไปไกลๆเด้อโอ้ยกิ้งหัวลูก
อันเนี้ย ลูกค้าอีก
เอ้ยไปแล้ว
ไป
โลคาไปให้มันหมด
ไปแล้วไป หมดตุนหมดตัวอันนี้เอาไหม
อันนั้นเดี๋ยวบ้านอีกนะ
ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน
อืม
ให้หมดคอหมดโศกหมดโรคหมดภัยให้แต่ความดีเข้ามา
ช่วงเต้าหมดพอหมดสิน
เตรียมมาปล่อยดอกไม้นะ
มา
ให้
มึงเจ้า
เลยแม่
โชคให้มาน
เอาไป
ถือให้นะ
ไป
ถือให้นะ
ไป
ยังมาให้นะ
ไปไกลๆลูกไกลหลานเด้อ
แม่ไปหาหุ่นก่อน
จังไร
ไป
โชคให้หมานบัดนี้ปีใหม่แล้ว
มาไก่มาไก่
ไปถ่าย
เอามาอยู่วะ
มันเหมือน
อย่าเอา
เป่าไปน้ำนะใครเป่าเป็น
กินไปไกล อย่ามาไกลมาไกล เอาถือรางวัลที่หนึ่ง
ผู้ใดก็ขอตัวนี้
เออ
ผู้ใดก็ขอแต่อันนี้แห
ไ
เอานี่ไปนี่
ละ
ป
เอานี่ไปเลยรถบ่ต้องขึ้นมา
อืมเอาขยะกินไปไหนเลยเนี่ย
ติดยังไงเดี๋ยวดิขยะไหม
เอาขยะ มาแล้ว
เดี๋ยว
อ่า
ยัดใส่ขังเพื่อตรงร่องเหล็กก็ได้เดี๋ยวผมเอา
เอาเอาตรงลง
เนี่ยเอาใส่เขาเอาใส่ถุงเขาอ่ะ
อืมไปนี่ก็ได้
เอาใส่
เอ้ยปวดนอนมาก
คนสวยก็มาเด้อค่ะเด้อ
มันมืด
คนสวยก็มา
อันนี้มันไปจอดไว้ล่ะ
จะไปจอดธุระทางเลย
โอ้
เด้อค่ะเด้อ เสียใจทั้งนี้ เอาเอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะระวัง